พี่โป่งเอาไงดีอะเด็กๆไม่ยอมกลับบ้านจะรอพี่สกลน่ะ
ก็อยากจะกลับแต่พี่ก็ไม่ให้กลับ
ตกลง คุณคิดว่าเขาเป็นโจร คุณก็เลยแกล้งขู่เขา
ค่ะ
ครับ
เป็นไงเลยกลแผนขู่แท็กซี่ของแกเกือบได้นอนมุ้งใส่บัวทุกคนแล้วไหมล่ะ
โอ้โห นี่คุณลินก็ว่าแต่ผมใครล่ะครับที่เป็นซอสั่งฆ่าคนขับรถนะครับ
ก็แกส่งมาขนาดนี้ฉันต้องเล่นสิเนี่ยแล้วใครจะไปรู้ล่ะแกดูหน้าตาสิคุณตำรวจคะหน้าตาเขาอย่างกับโจรนะคะฉันเลยนึกว่าเป็นโจรนะคะ
ผมเนี่ยแหละครับหน้าเหมือนโจร หน้าผมเหมือนโจรตรงไหนไม่ทราบครับ
เหมือนโจรตรงนี้เนี่ยแหละครับ ถ้าพี่น่ากลัวกว่านี้ผู้ก่อการร้ายชัดๆดูสิครับหัวก็ร้อนตัวก็ดำอ้วนก็อ้วนหน้าตาก็น่าเกลียด
ไอ้โป่งว่าเขาเนี่ยไม่ได้ดูสารรูปตัวเองนะแกกับเขาเนี่ยเดินคู่กันเนี่ยพ่อลูกกันชัดๆเลยนะไอ้งาม หน้าแมว
เอาหน้า จะไปว่าเขาเลยยังไงหน้าคุณก็เหมือนโจรจริงๆอ่ะ
อ้าวคุณตำรวจ นี่สรุปแล้วผมหน้าเหมือนโจรเหรอครับเอ้าแล้วทำไมเมียผมเห็นบอกผมเลยตอนเช้ายังชมผมเลยว่าหล่อเซอร์เหมือนอนันดา
อนันดาหรือคนป่าเมซอนครับพี่ โอ้โห
คราวหลังคุณจะทำอย่างนี้อีกนะดีนะที่เขาไม่ใช่โจรจริงๆและถ้าเขาเป็นโจรจริงๆแล้วฮึดสู้ขึ้นมาแล้วก็ พวกคุณเนี่ยแหละจะแย่
นั่นน่ะสิครับ ผมเนี่ยตกใจแทบตายเกือบขับรถลงคอสะพานอยู่แล้ว และอีกอย่างนะครับ พวกคุณน่ะไม่ต้องมาตกใจคนขับแท็กซี่อย่างผม เพราะว่าคนขับแท็กซี่อย่างผม ก็กลัวผู้โดยสารอย่างพวกคุณเหมือนกัน โอ้โห
ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณตำรวจโทษทีนะคะที่เสียเวลา คุณโชเฟอร์อย่าเพิ่งไปค่ะคือว่าฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะที่เข้าใจคุณผิดเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเลี้ยงกาแฟกับเค้กคุณแล้วกันนะคะ
อ๋อยินดีครับ
คุณลินใจป้ำขนาดนี้เลยครับ
ฉันจะหักจากเงินเดือนแกเลี้ยงเขานั่นแหละ นี่ก่อนคิดแผนแต่ละแผนอะป่วยทุกทีเลยฮะแผนของแก
ซอทำเซ็งอีกแล้ว ดูดิ มีอะไร ไหมพี่อ๋อผมเป็นเลงคุมแถวนี้อ๋อ เป็นนักเลงคุมแถวนี้ เป็นนักเลงจริงเหรอไหนเดินท่านักเลงให้ดูสักรอบได้ไหม นักเลงนักเลงนักเลง
โอ้ย
แหมแล้วมาเคลียร์อะไรให้กูมึงเคลียร์ขามึงให้ตรงมาเถอะไอ้งาม
โอ้โอ้โอ้ฉันไม่เกี่ยวแล้วเว้ยฉันไม่เกี่ยวแล้วงานนี้อ๋อแต่แล้วทำไมล่ะจิ๊บโอ้ยโอ้ยฉันไม่เอาฉันไม่เอา